โอ๊ย
อันนี้เพื่อนเพื่อนเราจะไปเห็นห้างกันนะครับ ห้างใหญ่มากเลยครับ
โอ้นี่พี่ลิศก็กำลังเดินขึ้นไปนี่ข้างล่างชั้นล่างเรามีร้าน food court ใช่ไหมพี่ลิศ พี่ลิศกินอะไรข้าวมันไก่
ใช่ค่ะ
มีชาตามมือด้วย ไปดูกันนี่ตรงนี้ตรงไหนลูก
ตรง
ตรงกลางเซ็นทรัลใช่ไหม
ห้าค่ะ
โอ้โห นี่เราก็เดินไปมีชั้นของ Uniqlo ด้วยนะ
ไหน
นี่ไง Uniqlo ใหญ่มาก
ไหนเหรอ
แล้วเราก็ขึ้นบันไดเลื่อนไปเที่ยวตรงชั้นสปอร์ตใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
โอ้ตุ๊กตาก็น่ารักอยู่กลางห้างเลย มีพี่ลิกกำลังเดินขึ้นไปบันไดเลื่อนอีกแล้ว
ทับไทยแกไฮ
Say hi
ไฮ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 กับตายเลย
Say hi
จีไฮ
วันนี้ก็จะมีขนมโซนขนมญี่ปุ่นด้วยพี่ลิศดู น่ากินไหม น่ากินมาก อันนี้ก็จะมีร้านอาหารต่างๆที่มาใหม่เต็มไปหมดเลยใช่ไหมพี่ฤทธิ์
ใช่ในฉันห้าจะมี ร้านอาหารที่
อ๋อและนี่หมามากำลังตามพี่ฤทธิ์ไปไหน
ไปเล่นหามเล่น
โอ้ตอนนี้พี่ฤทธิ์ถูกใจเป็นพิเศษเลยมีรถไฟด้วยใช่ไหมลูก
โทมัส
อ้าวโทมัสแล้วพี่ฤทธิ์ขับรถเองไหม
ใช่ค่ะแล้วก็ติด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 
อ้าวนี่พี่ฤทธิ์ทำอะไร กำลังหยอดเหรียญแล้ว
แล้วก็จะถามอันนี้
ทำอะไร โอ้โหขับสองมือเลยเหรอ โอ้โห
ไอ้จะถามอันนี้
โอ้โห
อันนี้จะถามอันนี้
ดูสิ เอากดอันนี้เลยเหรอ
แล้วจะรูปโทมัสไป
อ๋อคนรถโทมัสเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
อืม
แล้วจะตา
อ๋อนี่นี่รถไฟโยกแล้ว โอ้โหดูนี่ ขับสองมือเลยเหรอ นี่ทำอะไร
จริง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 
เอาจริงๆด้วยโอ้โห และนี่ เราก็ไปเล่นต่อเล่นอะไรครับ
หมา หมาหมุน
ม้าหมุน โอ้โหพี่ฤทธิ์สนุกใหญ่เลยครับ อันนี้ที่ไหนนะลูกเซ็นทรัลใช่ไหมครับเซ็นทรัลรามอินทราใช่ไหม
ใช่แล้วทำมีหอมเล่นมากมาเลย
เพื่อนๆอย่าลืมไปเล่นกันนะครับ
ครับ
นี่ม้าหมุนพี่ฤทธิ์กำลังม้าหมุนสนุกเลย บ๊ายบายว้าวโบกมือด้วย
แต่เรียนหัว ไปหมดเลย
<laughs> เวียนหัวไปหมดเลยเหรอพี่ฤทธิ์
ค่ะ
เอาหมุนมาอีกแล้วเจอกันอีกแล้ว
จะเอ๋
จ้าเอ๋ โอ้โห สนุกมากแล้วนี่เล่นของเล่นเสร็จแล้วเรากำลังจะกลับบ้านแล้วลงมาได้เลื่อนมาโอ้มีจอใหญ่กลางห้างเลยใช่ไหมพี่ฤทธิ์
อาจารย์กลับบ้านเหรอ
เรากำลังลงจากห้างแล้วลงมาได้เลื่อนแวะดูขนมสักหน่อย น่ากินมากๆเล
ไอ้กินขนม
ย